มันต้องใส่ความแก่งส่ำใดเก่งส่ำใดมันจึงสิเป็นน้องแพรวพราวได้ อีหลี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้กะคือเก่าเด้อพี่น้องแม่ตายมาในช่วงตามติดชีวิตคนดังนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไว้ใกล้ๆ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 เอาทำดีๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้กะคือเก่าเด้อพี่น้องแม่ตายมาในช่วงตามติดชีวิตคนดังนะคะโอ้ยมีหมาอยากมาเข้ากองน้ำ มื้อคืนมื้อเจ้า เอ้ยบ่แม่นแต่มื้อคืนต่อเนื่องจากมื้อวาน เรื่องเผาศพแม่เทพแล้วก็เรื่องน้องแพรวพราวไปล่ำอยู่เกษตรพิสัยมื้อคืนนี่เนาะก็คือว่า มื้อคืนนั่นเบิ่งต่อเนื่องไปจากงานศพพี่น้องงานศพไลฟ์สดเบิ่งไลฟ์สดแชร์ไว้ในหน้าเพจเจ้าของเบิ่งไลฟ์สดยาวไปแล้วก็เบิ่งอันน้องไลฟ์ของอันการแสดงเนาะพี่น้องทั้งไห้ทั้งเบิ่งทั้งไห้ตอนนอนอันน้องแคทมี่อันไปก้าวแม่ก็ไห้ ไห้มัน ตอนหมอลำเขาก้าวให้ยังก็ไห้ไห้น้ำเขาผัวจนสามีจนถามว่าที่รักที่รักโอเคไหมที่รักเธอทำไม คือหาลางคนก็บอกว่าเจ้าคืออินกับเขาคักแท้เจ้าคืออีหยังนู่นนี่นั่นกับเขาคักแท้บ่ได้พี่น้อง ถ้าไผบ่มักบ่หยังนำก็บ่ต้องมาเบิ่งบ่ต้องมาเบิ่งหน้าเฟซแม่ตายบ่ต้องมาเบิ่งหน้าเฟซเฮาเนาะว่า บ้านเฮาฮักเขาว่าเฮาโพสต์เรื่องของเพิ่นอีหยังจังใดก็บ่ต้องมาเบิ่งแม่ตายก็บ่ได้ว่าเนาะแต่ว่าก็ มันเป็นเฟซข่อยนะพี่น้องข่อยอยากโพสต์ไว้ข่อยอยากให้ข่อยระลึกไว้ว่า ข่อยมักคนคนนี้ข่อยเป็นติ่งคนคนนี้ข่อยเป็น บ่รู้ล่ะแท้มื้อคืนน่ะพี่น้อง มื้อคืนที่น้องแสดงน่ะ ข่อยนั้นทั้งไห้น้ำน้องตอนน้องขึ้นไปอันคือจังว่า อันล่ำให้ผู้ที่ล่วงลับอะเนาะทั้งไห้น้ำน้องทั้ง ไห้ทั้งเบิงทั้งหัวปานว่าผีบ้านะข่อย แบบ ชื่นชมในตัวน้องแต่ว่าก็กั้นใจกั้นสิวกันแหลด้วยย่านน้องคลอดไหม ย่านน้องคลอดและย่านน้องอย่างแต่ก็พยายามติดตาม Facebook ติดตามอหย่างตลอดว่าน้องเจ็บท้องไปนู่นนู่นนู่นนี่นั่นไปนะคือแบบห่วงน้องนะพี่น้องฮักน้องไหมฮักน้องแพรวพราวฮักคักอีหลีแบบ น้องแพรวพราวเป็นผู้หญิงที่สุดยอดสุดยอดสุดยอดแบบใจสู้ใจสู้มากเลยอะค่ะ ใจสู้น้องเล่นได้เต็มที่มากเลยนะคะเมื่อคืนเอานั่งดีๆ น้องเล่นได้เต็มที่มากเลยนะคะเมื่อคืนแบบเล่นได้ปานคนปกตินะ คนเป็นสาวปกติเอาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับคุณป้าก่อน เล่นได้ปานคนเป็นปกตินะคะก็ภูมิใจน้ำน้องก็ดีใจว่าเมื่อคืนนี่มีแคทน้องแคทมี่เนาะสิเป็นแค่แฟนคลับน้องแคทมี่ที่บัดนี้ข่อยก็มักน้องแคทมี่แม่เล่ากับเสียงดีร้องดีแล้ว entertain เล่าอีหยังแม่ข่อยมักเล่าแม่ข่อยสิเป็นแฟนคลับแล้วอีกกะนั่นล่ะพี่น้องมื้อคืนกันหมู่เจ้าบ่ทันได้เบิ่งกับหมู่เจ้าก็ไปไล่เบิ่งไลฟ์สดเด้อไลฟ์สดมาเป็นหมู่ใน Facebook ข่อยก็ได้เพราะว่าข่อยเอามาไว้ในหน้าเฟซข่อยเลยอันซุ่มหมู่ใน Facebook หมู่ข่อยหมู่ที่อยู่อันเมืองนอกสวีเดนเนาะอันเป็นหยังเจ้าคือซีเรียสเจ้าคือซีเรียสกับอันคนตายคักแท้เจ้าโพดคู่มืออีหยังนู่นนี่น่ะนะเอ้า เจ้าบ่อยาก เจ้าบ่รู้นำข่อยเจ้าบ่อีหยังเจ้าก็ผ่านติล่ะข่อยก็บ่ได้ยากเพราะว่าข่อยมักเขาข่อยชื่นชมน้องข่อยอยากติดตามอันว่างานศพแม่เป็นจังไดนู่นนี่นั่นแหม แล้วก็ข่อยเว้าอยู่ประจำที่พี่น้องข่อยว่าข่อยอยากให้น้องนาริตะโอ้ข่อยอยากให้แม่ มาเกิดถึงน้องนาริตะข่อยว่าแล้วงานศพน้องแม่ต้อง มาเกิดเป็นน้องนาริตะอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแล้วก็ความปรารถนาอยากให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วก็มื้อเช้านี้เปิด Facebook ขึ้นมาเห็นน้องบิ๊กโพสต์อัน go to hospital ว่าซั่นโอ้ยดีใจหลายบ่แม่นสิคลอดแล้วติก็เลยแท็กไปหาหมู่คนหนึงที่เป็นแฟนคลับนำกันว่าคันน้องเขาคลอดจะบอกข่อยในเด้อข่อยอยากรู้จักแฮ ก็คือดีใจนำน้องลุ้นนำน้องแฮงพี่น้องว่าน้องเขา น้องแพรวพราวขอให้คลอดง่ายๆนะคะ ขอให้น้องคลอดง่ายๆขอให้ คือ ปูดเอาโลดน่ะ เบ่งสองสามเทื่อเลยก็ปูดเอาโลดอยากให้น้องเป็นจังซั่นเอ้าขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ให้คลอดง่ายๆนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่แพรวพราว นั่นแหละค่ะให้คลอดง่ายๆให้ง่ายทุกอย่างน่ะให้บ่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นแล้วก็มาอยู่กับอยู่เฮียนจักเดือนหนึงจักใดแล้วก็ไปเฮ็ดงานในปกติ เชื่อว่าเป็นจังซั่นน้องแพรวพราว เจ้าเป็นผู้หญิงที่สุดยอดอีหลีเจ้าเฮ็ดงานจนมื้อสุดท้ายของการคลอดข่อยนี่สิจารึกเจ้าไว้เลยข่อยสิ เป็นไอดอลเจ้าตลอด ตราบนานเท่านานข่อยสิจารึกไว้เลยว่าเจ้า เป็นผู้หญิงที่เก่งเก่งที่สุดแม่น้องแพรวพราวเจ้าเป็น ผู้หญิงที่เก่งที่สุดในโลกพุ่นล่ะเท่าที่ข่อยรู้จักในวงการในโลกในผู้หญิงท้องน่ะเก่งที่สุดในชีวิตของผู้หญิงท้องน่ะ มันต้องใส่ความเก่งส่ำใดเก่งส่ำใดมันจึงสิเป็นน้องแพรวพราวได้ อีหลี แบบสุดยอดเลยนะน้องแพรวพราวสุดยอดสุดยอดว่าน้องสุดยอดนะนะคะ นั่นแหละค่ะ <coughs> มื้อนี้กะสิมาเว้าส่ำนี้ก่อนถ้าเพื่อนๆรู้จักความเคลื่อนไหวอีหยังว่าน้องคลอดอีหยังไปมาคอมเมนต์ไว้ได้เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็มีความเคลื่อนไหวอีหยังกะ <coughs> มาคอมเมนต์มาเม้าท์มอยกันไว้ได้เพราะว่าแม่ไต กะตามน้องเขาอยู่แล้วตามน้องเขาว่าน้องเขาเฮ็ดอีหยังจังใดอยู่ไสอีหยังจังใดอยู่แล้ว กะพี่น้องมื้อนี้ก็สิลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มื้อนี้กะขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะเอามาสวัสดีครับก่อนลุกขึ้นมาสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะเอาสวัสดีค่ะสิลูกสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายก็ได้บ๊ายบายก็ได้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาสวัสดีค่ะ นี่แม่งั้นแม่ไม่ได้มานั่งกับมาม่านะเอาเร็วๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก็ บ๊ายบาย เอาเร็วๆสวัสดีค่ะก่อน